ผ้าเบี่ยงหรือผ้าสบายของชาวบ้านนาหมื่นศรี อำเภอนายง จังหวัดตรัง เป็นผ้าพาดบ่า ห่มเฉียง หรือคล้องไหล่ ใช้ได้ทั้งหญิงและชาย สมัยก่อน ผ้าเบี่ยงเป็นผ้าที่ฝ่ายเจ้าสาวจะทอเตรียมไว้ให้เจ้าบ่าวคล้องไหล่ในพิธีแต่งงาน ส่วนผู้สูงอายุจะใช้ห่มเฉียง หรือคล้องไหล่ไปงานพิธี หรือหากไปทำบุญที่วัด ก็ใช้เป็นผ้ากราบพระได้ด้วย ผ้าเบี่ยงจะทอด้วยกี่พื้นบ้านที่เรียกว่ากี่เตี้ย หน้าแคบประมาณหนึ่งศอก การสอดเส้นพุ่งจะใช้ตรนที่ทำจากไม้ไผ่ลำเล็กๆแทนกระสวย ลวดลายที่นิยมคือลายลูกแก้ว นิยมทอสีเหลืองสลับแดง ปัจจุบันเปลี่ยนมาทอด้วยกี่กระตุก เพราะทอได้สะดวกและรวดเร็วกว่ากี่เตี้ย กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย